เปิดเกมเหมือนเดิมครับรุ่นพี่ครับเพชรดำ เพชรดำลูกบ่อไร่ มวยจันทบุรีในสมัยก่อน เอาละครับขึ้นบน นกกระจิบ เอาละครับดูครับตอนนี้ เพชรดำแม่โยกหลอกนิดนึง
แดงก็มีเสือใหญ่มีอาจารย์แหลมล่ะเออพร้อมด้วยทีมงาน
โอ้ เอาละครับศอกขวา เอาขวาคืนมา
เอ้ย
เอาแล้วเพชรดำเข้าไปขวาแล้วตีได้ไหม
ยกสอง
นี่ พยายามจะขวางนะครับเพชรดำ
ความหนักก็เริ่มมาแล้วอาวุธของทั้งคู่
ผู้กองทิติพลกัญญาสายครับผู้นำทีมครับคู่นี้ ดูการขยับช้าๆครับของทางด้านเพชรดำ โอ้นี่ครับนกกระจิบ แกออกบ่อยออกแรงด้วยนะครับ ขณะที่เพชรดำนี่ ยังเก็บอาวุธไว้อยู่ครับ เดินก็จริงแต่ยังไม่ออกอาวุธครับเพชรดำ
ต้องเดินต้องออกด้วยครับ
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ
จอบแล้วก็ซ้อมอยู่ครับจอบแล้วก็ซ้อมเออ
เริ่มนะครับเริ่มมีโต้มีเถียงเริ่ม
มีละมีละนกกระจิบเพชรดำ
ออก มากขึ้นนะครับ
ยกสอง
ดูว่าสถานการณ์บนเวทีใครจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าครับคู่นี้
อ่า
โอ้ยครับ
เอ้ย
แข้งกับหมัดครับ
อย่าเผลอนะอย่าเผลอนะทั้งสองฝั่งนะเออ
แข้งขวากับหมัดขวาครับ อาลุด
นี่ ดูให้ดีนะ ดูให้ดีนะ
นกกระจิบ
นี่
กะจะสวนจังหวะสองครับยังไม่ทันครับ
อืมสังเกตให้ดีนะบ่าวไซเจอุทรเสียนพรัตน์
เอาละครับ โอ้ขวาของนกกระจิบครับ
เออ ดูให้ดีนะผอที่ ยกสอง
เอาละครับเพชรดำยังขยับเดินครับ ดูครับแข้งซ้ายของนกกระจิบ เพชรดำวันนี้เดิน
เออ
เอาแล้ว มีหมัดบวกออกมาครับ
พักก่อนจ้า สัง เอา
โอ
นั่น้เห็นบ่ได้เมื่อไว้เลยเนาะได้เมื่อไว้เลยเนาะโอ้วันที่หกอยู่ชัยภูมิเนาะกวนอูเนาะเออครับอย่าลืมมาโซนทางอุบลเด้อทนายเอเด้อครับผม
ทนายเอ อ่า ดีใจด้วยนะครับลูกศิษย์
ฮักแพงกันฮักแพงกันค่ะ
ดีใจกับทนายเอครับลูกศิษย์ชนะครับวันนี้
เออได้กลับเร็วนะปกติเนี่ยบอกว่าอู้นี่เราถือว่าพี่น้องเราจากทางไกลนะคะก็วันนี้ก็คู่พิธีการคู่เอกของเราก็มาเร็วเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะทีมงานทนายเอค่ะก็มีหลายๆรายการโซนอุบลก็มาสร้างสีสันด้วยกันแล้วกันทีมงานสิทธนายเอ
อ่า
อ้าว
โอ้
มันเกียดกับเมื่อบ่บ่เนี่ย
เอ
<laughs>
อเอา
คือปัญหาคู่ประสงค์เนี่ยบ่เนี่ย
แม่ชันชัย ผู้ใหญ่ชันชัยผู้ใหญ่บ้านวัดเจียด
เออมงคลสีแดงว่างานของซุปเปอร์บอลเนาะพี่น้องเอาผู้ใดเก็บไปครับเอาขึ้นเพิ่นเนี่ยครับครูว่างานนะของซุปเปอร์บอลนั่นมุมน้ำเงินนั่นน่ะพุ่นพุ่นพุ่นเสียใหญ่ไปหาเสียใหญ่ไปยี่ใส่เออ
อ่าไปติดต่อครับไปติดต่อครับ
โอ้น้ำเงินใส่อยู่เพิ่นว่าแม่นบ่คู่ไหนคะหนุ่มพรเทพกับขุนพันธ์บอกอ่ะครับครับท่านแต่งตัวไว้เลยท่านแต่งตัวไว้เลยพร้อมตอนไหนมาบอกจะจัดเป็นคู่พิเศษครับเตรียมไว้เลยต้องให้พร้อมทั้งคู่นะยกสามค่ะมาดูมาชมต่อเลยบนเวที
โอ้ดูครับตีหน้าขาครับ
นกกระจิบเพชรดำ
ตีให้สูงนะครับอ่าหลีกเลี่ยงการทำฟาวล์นะครับโอ้นี่ครับปลายเท้าครับเพชรดำความสดความห้าวอยู่ที่นกกระจิบครับความเก๋าอยู่ที่เพชรดำครับคู่นี้
นกกระจิบสิงจากติ๊กแดงเพชรดำพักยกสองแปดเจ็ดน้ำเงิน
แม่หลอกจะออกขวาแล้ววางด้วยแข้งซ้ายครับ
ยกสาม
นกกระจิบอ้าวครับแข้งซ้ายยังโดนบังอยู่ครับเอาครับมาครับยกนี้อาวุธหนักๆเริ่มเห็นกันเยอะขึ้นครับเพชรดำทิติพลบอกว่านี่ตีสูงๆหน่อยทั้งคู่อ่าเดี๋ยวจะมีปัญหาทีหลัง
อืม
เอาครับยัดขวามาครับ
โอ้โอ้ นกกระจิบล่อแล้วล่อแล้ว
เอาครับ
ยัง ไทย
เสียบซ้ายขวา
เสียบเลย
เอาแล้วนกกระจิบเล็กแล้ว
นกกระจิบแล้วเพชรดำว่าไง
นกกระจิบตี
เอาเอาแล้วเอาเอา
ตีตีเข่า รุ่นพี่
เนี่ย
รุ่นพี่ไม่โต้ตอบรุ่นน้องก็ตีไปเรื่อย
เออ เออ เอ อใจพี่ใจน้องละงานนี้อ่า
เอาแล้วนะครับรุ่นพี่อยู่เฉยๆรุ่นน้องก็ต้องตีไปเรื่อย
เออ แต่ห้ามอยู่เฉยๆต้องออกอาวุธต้องออกอาวุธอ่า
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เป็นเล็กผสมน้อยไปเรื่อยนะครับนกกระจิบ ศอกบวกเข้าไป ด้วยเข่า เพชรดำถอนหายใจเลยครับ ไล่ลำตัว
โอ้ โอ
โอ้ นี่ครับ
้ โอ
โดนนับนะครับเพชรดำ
้
ลุกไม่ลุกครับ
อ่า
น่าจะยาวเลยครับแบบนี้
ให้คอยพ่อซะอาจารย์แหลมเสือใหญ่ให้คอย้พ่อซะ
โอ จบเลยครับ
ครับอ่า จบไปในยกสามครับไม่ไหวจริงๆครับก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วล่ะอ่ายินดีด้วยครับนกกระจิบสิทธิ์จากติ๊กคร
โอ้ไปที่ น
ั
กกระจิบครับเทคนิคน็อกเอาท์ไปเลยนะครับ
บ จากติ๊กก็ดูชมไลฟ์สดอยู่นะนี่อ่าเอายินดีด้วยครับให้กำลังใจกันทางด้านเพชรดำด้วยจ้า
ต้องโทษคนเป่าคาถานะนี่เพชรดำนี่
ว่าแล้วเสือ อย่าเสกอีกเด้อเสือเด้ออย่าเสกอีก <laughs> เออ มาเดินทางมาถึงคู่ต่อไป คู่ที่ พี่น้องของเรา รอลุ้นรอเชียร์
เอาละครับ ทางด้านมุมแดงครับ
สี่พันบาทไปกับ
จอมเก๋าอันตรายครับนี่คือศักดิ์ชัยเล็กปอสันประสิทธิ์